โดนแล้วครับไม้สอง โอ้โห กัดอย่างแน่นครับ โคนอย่างลึกเลยครับ โอ้โหสวยเลยครับตัวนี้ ไซส์สวยครับ กัด เอส ซี วัน นี่ครับ นั้น สามจุดหก เซนครับตัวเล็กๆครับผมเบ็ด เอส เอ็น เอส เบอร์หนึ่งครับ หกจุดห้า กรัม นี่ครับกับปลาช่อนไซส์นี้ครับ ประมาณสี่ขีดได้ครับ สวยๆเลยครับผม โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Scout เอส ซี วัน ครับผม